สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามแลงๆ นะครับผม บรรยากาศตะเว็นตกดินแบบนี้นะครับ มื้อนี้โบ้พาพี่น้องมาเก็บเอาผักกะแยงซั้นเด้ ว่าสิให้แม่หมกหน่อไม้ไว้ให้เอาไปกินมื้ออื่นเดินทางกลับบ้านแพงนะครับ ก็เลยลงมาหาผักกะแยง สิได้บ่พี่น้องว่าซั้นเด้ ว่าสิหาหมานบ่ ลงลุยเบิ่งนะครับพี่น้อง มีบ่ซั้นเด้ มันต้องผักกะแยง โอ้ย นี่เด้เห็นแล้ว มันต้องผักกะแยงจั่งซี้ หมกใส่หน่อไม้แซ่บจั่งหอมนะครับ นี่ได้แล้วกอหนึ่ง นี่ต้นผักกะแยงพี่น้อง มันจั่งหมกใส่หน่อไม้แซ่บซั้นเด้ มันหอม แล้วแต่ผู้มักดอกว่า ผู้ลางคนว่าขิวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าโบ้หั้นมักแหม มันหอมเด้พี่น้อง มีอีกบ่ เดี๋ยวเฮาลุยหานำกันไปเลยพี่น้อง ลุยหาผักกะแยง ของโปรดนะครับ ใส่หมกหน่อไม้แบบบ้านๆ ยานางหลายๆ ข้นๆ จั่งแซ่บ มันเบิดยามมันแล้วพี่น้อง ผักกะแยงน้อยบ้านเฮามันหอมกะด้อพี่น้อง มีอีกบ่ บ่แม่น เขาเจ้าเอางัวมาผูกใส่ ไทบ้านนั่น พี่น้องเพิ่นเอางัวมาล่าม มันก็เลยย่ำตายเบิดพี่น้อง มีอีกไหม มีอีกไหม แฮ่งมาค่ำโพด ไสแน่ล่ะ เกิบก็แฮ่งบ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย โอ้ นี่เด้ ป๊าด แต่ว่าขึ้นเป็นต้นนั้นบักใหญ่เบิดแล้วพี่น้อง จั่งหอมคือเก่า เนี่ย อย่าจื่อ ได้แนวหอมแนวแซ่บแล้วพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักคือว่าล่ะวะเนาะ เพียพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าขิวว่าซั่น บ่มักผักกะแยง หมกใส่ผักอันอื่นจั่งแซ่บ ผู้ลางคนก็ใส่ใบอีตู่ แล้วแต่ผู้มัก มันอยู่นำแจไฮ่นาพี่น้อง แม่นบ่นี่ แม่นอยู่ มันเริ่มแก่แล้ว แต่ว่าก็หอมคือเก่าพี่น้องนะครับ พุ้นน่ะ เนี่ย ได้อยู่เด้อ ว่ามันบ่ได้ ว่ามันสิบ่มีทีแรก โบ้ถามแม่ แม่เพิ่นว่า จักมีบ่ผักกะแยงว่าซั่น บ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อ ลงมาเบิ่งอีหลีมันมีอยู่ เป็นดอกเบิดแล้ว คลิปอันหากินบ้านๆ พี่น้อง คิดฮอดบ้านเฮา ผู้ลางคนนั่น ผู้มักแกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงก็มีเด้ แต่ว่าหน้านี้มันบ่มีหน่อไม้พี่น้อง มันต้องได้กินหน่อไม้เป็นถุงเอาแหมครับ หน่อไม้ถุงที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ถ้ากิน เฮ็ดไว้ถ้าเก็บไว้นะ มันสิกินคนละคล้ายกันกับอันผักกะแยงอีกชนิดหนึ่งอยู่เด้ นี่ๆ น้อยๆ นี่ก็แม่นเบิดเด้อพี่น้อง หอมดีกะด้อเด้อ ผักกะแยงน้อยบ้านเฮา บ่หมกหลายพี่น้อง แม่ว่า บอกแม่ว่าหมกพอได้เอาไปกิน เพราะว่าหมกหลายๆ มันสิเสียก่อน คันเอาไว้แช่ตู้เย็นบ่นานกินมันก็สิบ่แซ่บ คันเอาไว้ดนนะครับ แช่ตู้เย็นไว้ยามมันมาแต่แมวล่า ยามโบ้ ยามเลิกแมวล่า ยามเลิกมาจากซ้อมจั่งซี้ พอได้เอามาอุ่นกินเด้พี่น้อง โบ้แช่ตู้เย็นไว้ห่อแนวกินหมกหน่อไม้อิหยังจั่งซี้ครับ พอเฮาได้แนวกินไปแช่ตู้เย็นไว้ ยามมื้อแลงมันก็บ่ได้คิดยากหาแนวกิน ยามเลิกมาดึกๆ มันหิวข้าว เพิ่นว่า มีแต่แนวกินเซเว่นหลายก็เบื่อเนาะ ก็เลยแบบมีแนวตุนไว้ถ้ากินพี่น้อง หมกหน่อไม้แหน่ ได้มากินเนื้อแห้งแหน่ พอได้ไว้ถ้ากินพี่น้อง พู้นน่ะ หลายเติบเด้อนี่เด้อ หอม ย้อนบักคักเด้นี่ เนี่ย อย่าจื้อบัดนี้ สิเอาหอมส่ำใดหมกหน่อไม้ เสน่ห์ของอาหารอีสานนะครับ หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าฮ้องฮวนฮวน เขียดโม้เขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันม่วน เมฆดำลอยปั่นป่วน ฝนตกมาสู่อีสาน บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง เขียดจะนาฮ้องแอบๆ อยู่ ตะเว็นตกดินแล้วพุ้น ค่ำแล้วพี่น้อง ได้เรียบร้อยแล้วผักขะแยงนะครับ บาดนี้ ปาดทิโท ปาดทิโท ขึ้นไปก่อนพี่น้องนะครับ บาดนี้พาพี่น้องไป เดี๋ยวพี่น้องสิ ลืมเลย ลืมเลย มื้อเช้านี้ คลิปมื้อเช้านี้โบ้ย่างไปเห็นบักกอก เดี๋ยวบัดนี้ พาเก็บบักกอกไปไว้ครัวก่อนพี่น้อง เอาบักกอกไปใส่ถุงไว้ ไปวางไว้ครัว เวลาซ้อมจั่งซี้ หาแดนเซอร์ ทีมแดนเซอร์ ทีมคอนวอย อาจารย์นักดนตรีเพิ่นอยากตำบักหุ่ง เอาไปฝากเพิ่นพร้อมพี่น้องเนาะ พอดีเลย พอดีเลย บักกอกมันหล่นหลาย คันเอาไว้ถิ่มไว้ก็เสียดาย รถเหยียบ พอดีละ พอดีเลย ได้มะกอกไปไว้ให้ทีมงานลาวตำบักหุ่งมื้ออื่น พอดีพี่น้อง พอดีเลยนะครับ คลิปนี้ ชมบรรยากาศ มืดแล้ว มืดแล้วบาดนี้ ใส่คูถังนี่ล่ะเฮา โอ้ย คูถังกับทูถังหยังเนาะนี่เนาะ มันมีถุงใส่บาดนี้ เอ้า พุ้นน่ะ บักกอกขาวขลากอ้วน หล่นเต็มต้นอยู่ เพราะฉะนั้นต้องเก็บไปนำนะครับ เก็บไปด้วยดีกว่า เสียดายมันหล่น เก็บใส่ถุงแยงก็ได้ดอก เนี่ย ได้ถุงแยงแล้วพี่น้องเฮาบัดนี้ พอได้เอาไปฝากกันทีมงานเฮา เสียดายมันหล่นถิ่ม บ่มีผู้กินเด้พี่น้องนี่เนาะ เก็บใส่ถุงดีกว่า เพีย ยามมันเขาเจ้าตำบักหุ่งทีมงานเฮา พอได้อันนั่น <laughs> ของฝาก ของฝากแบบบ้านๆ นะครับ บักกอก ได้ประโยชน์ย้อนอยู่เด้อพี่น้องนะครับ เนาะ ยามมันอยากตำบักหุ่งได้ตำใส่ย้อนอยู่เด้อ บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง แบบอาหารพื้นบ้านอีสาน บักกอก มาบ้านบ่มีแนวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็เลยนี่ล่ะพี่น้อง ถ่ายแบบบ้านๆ นี่ล่ะ มาเอาแนวฝากแนวต้อน แนวต้อนยามนี้กะคือว่าแหล้วพี่น้องเนาะ มันบ่ค่อยมี มันเบิดหน้าหนาวเข้าหน้าแล้งแล้ว มันก็เลยแบบว่าของกินก็บ่มีปานใด ก็เลยสิได้จั่งซี้ล่ะมาฝากทีมงานเล็กๆ น้อยๆ พอได้ต้อนกันฝากกัน บักกอก พอได้ไปต้อนทีมงาน ไว้ใส่ตำบักหุ่ง ผสมกับบักนาว ก็จะได้รสชาติที่แซ่บนะครับ หอมบักกอกเด้ ค่ำแล้วพี่น้องบาดนี้ โอ้ย แสงตะเว็น แสงตะเว็นเบิดแล้ว มีอีกต้นหนึ่งพี่น้องนี่ เก็บเอาอีกต้นหนึ่งก่อน ก่อนสิกลับบ้าน ตื่มกัน เสร็จอะ โดนถิ่มเบิดแล้ว นี่แหละ คันเอาถิ่มไว้ก็รถเหยียบ เอาต้นนี้มันได้หล่นต้น ของฝากจากที่สูง <laughs> อาหารชั้นสูงไปฝากทีมงานบักกอกซะเด้ แต่ว่ามันหล่นแล้วจะได้กินเนาะ เหีย ได้ถุงหนึ่งแล้วพี่น้อง เอา ล่ำลาไปก่อนคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า ตะเว็นตกดินแล้วพี่น้อง เข้าบ้านก่อนนะครับ พุ้นน่ะ ฟ้ามืดแล้ว พ้อกันที่บ้านแพงนะครับ เตรียมตัวซ้อม เดี๋ยวบรรยากาศการซ้อมการหยัง เดี๋ยวโบสิทยอยลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน หลังจากเดินทางมื้ออื่นเช้าไปเฮ็ดบุญนำกันพี่น้องนะครับ มื้ออื่นเช้าไปทำบุญรดน้ำมนต์กับพระอาจารย์ซะก่อน สะเดาะเคราะห์ แล้วก็สร้างบุญไปนำกันพี่น้องมื้ออื่นนะครับ ฝากต้อนพี่น้องนำ เอาบุญเพื่อพี่น้องเด้อมื้ออื่นเด้อ สาธุนำกันนะครับพี่น้อง ล่ำลาคลิปนี้ไปก่อน หลับฝันดีสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ กับบรรยากาศยามเย็น ท่งไฮ่ท่งนาแบบนี้นะครับ